ความหมายของการสวมแหวนอาจแทนการจองจำ ผูกมัด หากแหวนทองคำของ Ai Weiwei ยังซ่อนประเด็นโลก เพราะสลักรูปผู้อพยพ เล่าถึงผู้ลี้ภัยที่ถูกลิดรอนเสรีภาพในชีวิต เหมือนที่ถ่ายทอดในสารคดี Human Flow ปี 2017 เป็นศิลปะชิ้นจิ๋วที่สุดในนิทรรศการเดี่ยวครั้งแรกในไทยของศิลปินจีนหัวขบถ ขนผลงานมาหลายชิ้นค่ะ ทั้งประติมากรรมหินอ่อนรูปทิชชู่ เสียดสีผลพวงจากโควิด-19 ที่ของใช้ธรรมดาอยู่ๆก็มีค่า เพราะการจัดการที่ล้มเหลว อย่างในอเมริกาที่กระดาษชำระถูกกักตุนแย่งชิง Ai Weiwei จึงจัดหนักบันทึกหลายเหตุการณ์ร่วมสมัยด้วยอนุสาวรีย์หินอ่อนแบบโรมัน เช่นเดียวกับศิลปะที่เกี่ยวกับการประท้วงฮ่องกงและปัญหาสิ่งแวดล้อม เรียกได้ว่ามัดรวมหลายประเด็นโลกเป็นนิทรรศการเดียว Year of Rat ปีหนูทองของ Ai Weiwei ถ้าไม่มีโควิด-19 ศิลปินรุ่นใหญ่ก็ออกปากว่าจะมาไทยด้วยตัวเองค่ะ
Relate
รอบนี้จึงออนไลน์มาพูดคุยกับสื่อแบบ
to the concept of ready-made of master
Virtual Talk ได้คำถามที่น่าสนใจมาจากตัวแทนสื่อศิลปะ
With turmoil happening all over the world, what is the role of art in society?
ผ้าป่านสิริ มา ถามไอ เว่ยเว่ยว่าโลกทุกวันนี้ เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แล้วศิลปะมีหน้าที่ อะไร
I think art has functioned since the beginning of human race. When they start to hunt, when they start to
Ai Weiwei ตอบว่าศิลปะมีบทบาทตั้งแต่เริ่มมีมนุษยชาติ
find.
ผู้คนวาดภาพบนหินหรือในถ้ำตามจินตนาการ สู่การสร้างข้าวของเครื่องใช้ มันเชื่อมโยงกับความงาม ความทรงจำ และจุดประกายความกล้าคิดสร้างสรรค์ในโลกความจริง มาถึงวันนี้ศิลปะทำให้ชีวิตเรามีความหมาย สำคัญกับใจและจิตวิญญาณ หากใช้พูดถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์กับความเป็นมนุษย์
ข้อหนึ่งเราต้องรู้ว่า Ai Weiwei เป็นศิลปินชาวจีน ที่ทำงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีบทบาทอย่างสูงมากกับ รัฐบาลจีน แล้วก็ในเรื่องของประชาธิปไตยและเสรีภาพนะฮะก็เป็นนักเคลื่อนไหวคนสำคัญคนหนึ่งนอกจากจะเป็นศิลปิน แล้วก็เป็นศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลกไม่ใช่แค่ในเมืองจีน
เพราะเป็นศิลปินนักเคลื่อนไหวผู้กล้าชนกับรัฐบาลจีน และใช้ศิลปะวิจารณ์สังคมการเมืองโลกอย่างเจ็บแสบ ส่งให้แม้แต่การเลือกใช้วัสดุก็เป็นเรื่องมาแล้วค่ะ นั่นคือเลโก้ ซึ่ง Ai Weiwei เคยถูกปฏิเสธความร่วมมือจากบริษัทของเล่นยักษ์ใหญ่ จนต้องออกมาเรียกร้องขอเลโก้เพื่อทำงานศิลปะ เป็นข่าวดังปี 2015 หากท้ายสุดก็มีผู้แห่บริจาคตัวต่อมาให้จากทั่วโลก โดยศิลปะรูป 12 นักษัตรที่ทำจากเลโก้นำมาแสดงในไทยด้วย
因为艺术家就是因为 COVID-19 不能来，所以就是布展是。
การสื่อสารประเด็นสังคมให้เฉียบคมผ่านศิลปะ ไม่ได้จบแค่สร้างงาน แต่ต้องควบคุมการติดตั้งใกล้ชิดค่ะ ยิ่งทำงานข้ามประเทศยิ่งไม่ง่าย โค้งสุดท้ายก่อนเปิดงานในไทย ผลงาน Revolt ประติมากรรมหินอ่อนรูปกรวยจราจร จึงถูกขอให้เปลี่ยนจากวางบนชั้น มาวางราบไปกับพื้น เหมือนของจริงครั้งผู้ประท้วงฮ่องกงปี 2019 ใช้กรวยจราจรป้องกันการสลายการชุมนุมของตำรวจ ซึ่งถัง Contemporary Art ที่กรุงเทพต้องสื่อสารแบบ Real Time ส่งรูปกลับไปให้ทีมงานของ Ai Weiwei อนุมัติและปรับเปลี่ยน การตอบรับแสดงงานของศิลปินจีนระดับโลกมาจากหลายปัจจัย 1 คือ Connection เพราะ Ai Weiwei ร่วมแสดงงานเดี่ยวกับถัง Contemporary Art มาหลายครั้งที่ปักกิ่งและฮ่องกง จนมาถึงสาขาที่ไทยนับเป็นครั้งที่ 4 บวกกับภาษีของเทศกาล Bangkok Art Biennale 2020 ที่เชิญศิลปินนานาชาติมาร่วมเทศกาลศิลปะเป็นครั้งที่ 2 ขณะเดียวกัน Ai Weiwei ก็ยินดีที่ผลงานของเขาจัดแสดงในพื้นที่เดียว กับนิทรรศการของแอนดี้ วอร์ฮอลและงานดิจิทัลของแวนโกะซึ่งเกิดจากแผนดีลงานศิลปะระดับโลกมาเปิดให้ชมที่ห้าง River City Bangkok ในเวลาเดียวกัน นิทรรศการ Year of the Rat ครั้งแรกในไทยของ Ai Weiwei ชมได้แล้วถึง 10 ธันวาคม สิ้นปีนี้ 2563 ค่ะ